การดูแลสุขภาพและสุขอนามัยในเด็กแรกเกิดถึงช่วงอายุ 5 ปี เป็นช่วงระยะเวลาที่เด็กเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว เป็นช่วงเวลาสำคัญที่สุดของการสร้างรากฐานชีวิตและจิตใจของมนุษย์ นอกจากร่างกายจะเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วแล้ว สมองของเด็กก็เจริญเติบโตสูงสุดในช่วงวัยนี้เช่นกัน สื่อใหม่ที่มีสาระความบันเทิงมากมายไม่รู้จบ จับตาจับใจเด็กให้จ้องมองผ่านจอเล็กๆ ตรึงติดไว้กับที่ ขาดกิจกรรมเคลื่อนไหว ขาดการกระตุ้นกล้ามเนื้อเล็ก กล้ามเนื้อใหญ่ ไปจนถึงสมองขาดการพัฒนาทางกาย ไปจนถึงจิตใจ ขาดปฏิสัมพันธ์ในโลกของความเป็นจริง เจ้าหน้าที่สาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองปางมะค่า ร่วมกับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ได้ลงพื้นที่ออกสำรวจพัฒนาการของเด็กปฐมวัยในตำบลปางมะค่า ที่ยังไม่ได้รับการเตรียมความพร้อมในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กปางมะค่า จากการสุ่มตัวอย่างการประเมินพัฒนาการ โดยใช้เครื่องมือประเมินพัฒนาการ DSPM ซึ่งจากการสำรวจเด็กปฐมวัยในเขตพื้นที่ตำบลปางมะค่า อายุ 2-5 ปี จำนวน 462 คน พบว่ามีเด็กปฐมวัยบางส่วนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงสงสัยพัฒนาการล่าช้า จำนวน 66 คน จากกลุ่มเป้าหมายที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงสงสัยพัฒนาการล่าช้า จะต้องดำเนินการแก้ไขปัญหาโดยเร่งด่วน ค่า ได้ดำเนินการสร้างสนามเด็กเล่นสร้างปัญญา จำนวน 5 ฐาน ซึ่งมีงบประมาณในการก่อสร้างอย่างจำกัด และได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ยึดหลักบวร หรือบ้าน วัด โรงเรียน ที่เน้นให้เกิดการสร้างเครือข่ายความร่วมมือขององค์กร ชุมชน ท้องถิ่น ร่วมคิด ร่วมสร้าง เพื่อให้เกิดความรู้สึกเป็นเจ้าของ ได้มีพื้นที่ในการเล่นที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น ฐานผจญภัยในป่ามหัศจรรย์ เกิดจากการต่อยอดจากของเดิม เป็นการบูรณาการสนามเด็กเล่นสร้างปัญญา ฐานสระทารกและสระอินจันทร์ มารวมกันเป็นฐานผจญภัยในป่ามหัศจรรย์ ภายในจะประกอบด้วยสระน้ำเอียง ให้มีทั้งส่วนตื้นและส่วนลึก พื้นด้านล่างเป็นทรายและหิน เพื่อให้เด็กได้ทดลองเล่นทรายผสมน้ำและหิน ที่มีทั้งส่วนพื้นราบ มีทางเดินรอบสระ และเนินดินกลางสระที่มีส่วนทางลาด คอยช่วยเรื่องการทรงตัว เด็กจะได้พัฒนาเซลล์สมองส่วนซีรีเบลลัม ที่มีบทบาทในการควบคุมการสั่งการและประมวลผล เพื่อฝึกพัฒนาการด้านการทรงตัวและการเอาตัวรอด รวมทั้งการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์และศิลปะ จากการเล่นวัสดุธรรมชาติอย่างดิน หิน ทราย และน้ำ ฐานคานทรงตัวไม้กระดก เกิดจากการต่อยอดจากฐานค่ายกลสไปเดอร์แมน เป็นฐานคานทรงตัวไม้กระดก ภายในจะประกอบด้วยท่อนไม้สำหรับเดินทรงตัวลาดเอียง ซิกแซกเป็นฟันปลา และกระดก ซึ่งสูงจากพื้นประมาณ 30 เซนติเมตร เพื่อพัฒนาทักษะการทรงตัว ควบคุมร่างกายให้อยู่ในแนวตั้งตรง ซึ่งประกอบด้วยการรักษาสมดุล และการควบคุมท่าทางของร่างกาย เพื่อฝึกกล้ามเนื้อที่ใช้ในการพยุงตัวให้มีความแข็งแรง จากการกระดกของคานทรงตัว จะช่วยฝึกทักษะการทรงตัวให้กับเด็กได้ยากขึ้น เพราะขณะที่เด็กเดินทรงตัวบนคานที่ลาดเอียงและกระดกนั้น ทำให้กล้ามเนื้อทำงานหนักมากกว่าเดิม จนกลายเป็นกล้ามเนื้อที่แข็งแรง และทำให้มวลกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น การฝึกทักษะการทรงตัว จะช่วยฝึกประสานสัมพันธ์มือกับตา และฝึกให้เด็กสามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างคล่องแคล่ว ช่วยฝึกความเชื่อมั่นในตัวเอง และพัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่แขนขาให้แข็งแรง ฝึกความกล้าหาญและการตัดสินใจ ฝึกทักษะการทำงานของร่างกายและกล้ามเนื้อ พร้อมคำนวณน้ำหนัก สร้างความท้าทายการทรงตัวให้แก่เด็กๆ นอกจากนี้ยังช่วยพัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่ ช่วยฝึกทักษะการเคลื่อนไหวให้คล่องแคล่ว ฝึกการทรงตัวให้มั่นคง พัฒนากล้ามเนื้อขึ้น เด็กๆ เหล่านี้จะเป็นผู้มีจิตสาธารณะ หรือมีเมตตา มีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย ทำให้สังคมในอนาคตเป็นสังคมแห่งความสงบสุข
ก็ต้องขอขอบคุณทางเทศบาลเมืองวังมะค่านะครับ แล้วก็ทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเทศบาลนะครับ ที่ได้มีนโยบายในการทำสนามเด็กเล่นนะครับ สร้างปัญญาให้เด็กๆนะครับ ในพื้นที่นะครับ เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้นะครับ ได้มีกิจกรรมยามเย็นนะครับ ได้มาทำในหมู่บ้านนะครับ เพื่อให้ได้มีการพัฒนานะครับ กล้ามเนื้อต่างๆนะครับ
ค่ะในนามของตัวแทนผู้ปกครองนะคะ ก็รู้สึกยินดีค่ะ รู้สึกว่าเทศบาลมาทำให้นี่รู้สึกว่าเป็นประโยชน์มากเลยค่ะ เด็กๆก็มีทักษะในการเล่น แล้วก็มีประโยชน์ที่ว่าเวลาผู้ปกครองมาทำบุญเด็กๆก็มาเล่นแล้วก็ไม่ไกลหูไกลตาแล้วก็ดูแลได้ทั่วถึงค่ะ
ปัจจัยแห่งความสำเร็จในครั้งนี้นะครับ ผมเองก็ต้องชื่นชมนะครับ ทุกภาคส่วนนะครับ โดยภาคประชาชนนะครับได้มีส่วนร่วมนะครับ ในการจัดการศึกษานะครับ
เทศบาลเมืองปางมะค่า ขอขอบคุณวัดวังน้อยวนาราม และวัดศรีสมบูรณ์วนาราม ที่ได้ให้ความอนุเคราะห์สถานที่ พร้อมวัสดุในการสร้างสนามเด็กเล่นสร้างปัญญา และชุมชนหมู่ 7 บ้านวังปะอ้าว ชุมชนหมู่ 9 บ้านหนองน้ำแดง ชุมชนหมู่ 19 บ้านศรีสมบูรณ์ และชุมชนหมู่ 21 บ้านใหม่ธงชัย อำเภอขานุวรรักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชร ที่ได้ให้ความอนุเคราะห์วัสดุอุปกรณ์ และแรงงานในการร่วมสร้างสนามเด็กเล่นสร้างปัญญา ทั้งในวัดและสถานที่ท่องเที่ยวแก่งเกาะใหญ่ เพราะนอกจากจะเกิดประโยชน์แก่ผู้ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่แล้ว ยังเกิดประโยชน์กับบุคคลหรือประชาชนพื้นที่อื่นอีกด้วย